สวัสดีจ้ามื้อนี้พากินมะม่วงหาวมะนาวโห่
อีหยังหาวอีหยังฮูแม่
มันมีที่ไปที่มาอยู่เด้อจ้าแม่เพิ่นว่า คันกินหน่วยสุกมันก็สิเป็นมะม่วงหาวสิง่วงนอนสิหลับดีจ้าถ้ากินหน่วยดำๆหน่วยสุกมัน แต่ว่าถ้ากินรุ่นนี่ ตี 2ตี 3นี่คือสิโหถ้ากินหลายมาเพิ่นตี 1นี่
สวัสดีจ้า
ก็เอิ้น มะม่วงหาวมะนาวโห่
มาจ้ามากินกันมาที่นี่ หน้าที่แม่คือปอกจ้าหน้าที่แม่คือปรุง เฮ็ด จ้า ยังโดนเฮ็ดกินเที่ยแน่จ้าอึ๊บ
แม่แช่น้ำเกลือเด้อจ้านี่
อุ้ยน้ำปลาร้าจ้า
สิเบิดละ
ยอดปู ปรุงเครื่องแล้วจ้ะเนาะเครื่องน้ำปลาร้าใช่
บ่ล้างอีกเด้เอาเลย คือแช่น้ำเกลือล่ะจ้า
น้ำตาลเนาะอย่างแรก
แม่น ล้างยางมันออก
เอาใส่ไปเลย เบิดไปเดียวแม่
เบิดพอดี จ้า สิพาน้องเนยกินเป็นอันยาระบายกินเป็นมะม่วงโฮมื้อนี้
เอาเบิดเลยคักๆ
ตี 1ตี 2ญาติกันแล่นเข้าห้องน้ำ
อยากจ้อยแล้วแม่นบ่มีแม่อยากจ้อยอยู่บ่
จ้า เอาออกไว้เลย
ม่วงน้ำหน้าหูแม่มาใส่แม่
กินแค่นี้ เก็บมาแต่บ้านยายอันหม่องไปเกี่ยวข้าวล่ะจ้า
บ่มาปลูกกันแม่เนาะโอ้ลืมมาปลูกอยู่มันตาย
อ๋อปูนมันตาย มันเป็นเชื้อราแม่จ้าจะแกงไหนมันขึ้นขาวๆแล้วมันก็ตาย
รู้คือดีแต่กับปลูกมีซ้อนให้พร้อม
จ้า
เผ็ดบ่
อู้น้ำลายไหลแล้วฟ้าวเฮ็ด
แม่เผ็ดบ่
บัวกินสุมบ่เฮ็ดเผ็ดเพราะว่ามันได้กินเยอะ
อีหยังก็มายิบแม่นั่นเฮ็ดแก้วอันน้ำแซ่บที่แม่มันบอก
ๆจ้า
แต่ว่าแก้วผงเนยนี่บ่ค่อยเป็นจ้ะ ส่วนมากเป็นอีแม่เฮ็ด
สูตรเคล็ดลับอยู่น้ำปลาแดก <laughs> มันแซ่บน้ำปลาแดกแล้วคือว่า
แซ่บหลายก็ยังบ่แซ่บหน่อยเนาะ
แม่น
เพราะว่ามันหอมเด้ข้าวคั่ว
จ้า
โอ้ยลืมบอกมีแม่ก็สิมีเป็นน้ำตาลพริกข้าวคั่วกับน้ำปลาร้าจ้ะ
ชูรสอยู่ไสล่ะชูรส
บ่ใส่ในส่วนมากบ่ใส่
บ่โหแซ่บน้ำปลาแดกเลยบ่ลูก
แม่น บ่ใส่น้ำปลาจ้ะมันเค็มโพดจ้ะอันนี้มันก็สินัวๆมันเค็มก็ได้ บ่น้อยโพดว่ามีแจ่ว
บัวใส่ได้หลายเลยเด้อ น้ำปลาร้าแม่สด
ใส่หลายแหน่เด้
จักสิพาลูกเฮ็ดอีหยังจ้าเม่นมาบอกให้เด้อจ้า จะกินแต่แมงกินแต่ป่น
มีคลิปหยังแนะนำก็ทัก
จักสิเอาหยังลงเลยบ่ค่อยได้ลงซุมื้อ
จ้ะคอมเมนต์ ได้จ้า
จ้า
โอ้
จะกินแต่แนวเก่าๆเนาะ
ย
เดี๋ยวก็แกงหน่อไม้เดี๋ยวก็ป่นแมงขั่วแมงอยู่นี่แหละ
คนก่อนจ้ะ
มื้อนี้พอดีอั่นไปเล่นนำยายมา เล่นบักม่วง น้ำลายเหี่ย
จะได้บ่เผ็ดว่ามีแม่นบ่เผ็ดเลยแหม
โอเคแล้วใส่จังหน่อย
แซ่บจ้ะเนยเฮ็ด
งานนี่น้องฟังบ่ให้อยู่ใกล้เลยงานนี่
เด้ สมเจ้าของ แม่จอนไม่ยืมเลยแม่
เดี๋ยวน้องฟังสิฮู้นำ <laughs> กินนะ
กินขนาด ตำเองนะจ้านี่พริกอีแม่เพิ่นเฮ็ดเอง เฮ้ยตำมามีแม่พริก
ตำ <laughs> ครัวเองตำเอง ใส่เลยเนาะ
ใส่เลยใส่เลย
แม่ก็ลูกสิกินให้เบิดเด้นี่
สดจ้ะมาที่นี่
กินเป็นยาระบาย
น้องเนยเอาในออกจ้ะมันยังบ่ขม
แช่น้ำเกลือพร้อมเด้อจ้า
ได้กินข้างในมันขมค่ะ
มีคนกินไหนอยู่บ่ลูกพอแล้วพอ
บ่ฮู้เพียจะกินเบิดหน่วย แต่ว่ามันขมกินบ่ได้เนาะ
เริ่มเลยเด้อจ้าบัดนี้มาเด้อจ้าเด้อ
มาจ้าบัดที่นี่
ที่ว่างเยอะ
โอ้ เริ่มต้นจ้ะ สม เป็นยาระบายแล้วเนาะ ดีกับสุขภาพบ่แม่
ดี
เป็นยาอยู่
มันแซ่บไปแต่แม่กินหลายบ่ได้เด้
ต้ม
บ่แม่นเค็ดเขียว
โอ้
ต้องตำบ่เนาะ
พวกเราบ่ค่อยกิน นี่จ้ะ
แซ่บ
ส้ม
สมแห้งแต่เจียวก็แซ่บอยู่ เค็ดเขียว
มาจามเก็มกันยังอีกหลายเด้อมี ควรจะถ้วยหนึงเนี่ยเพิ่นเห็นบ่เนาะ
<laughs> เดี๋ยวป่าเติม
เอาจะมีกินในเบิดแล้วแม่
เค็ดเขียวเนาะแต่ว่าแซ่บ
ตัวเฮ็ดแก้วบ่แม่เฮ็ดแก้วแบบมันเก็บแขวบ่ เป็นน้ำแก้วแบบน้ำมัน อุ้ยนุ่มอ่ะ นุ่มหลายครับ
เป็นน้ำเขียวแม่บ่ดีพร้อม ลดลงแล้ว
กินช่วงแลงแล้วแม่ บรรยากาศบ่ร้อนเนาะช่วงแลง แต่แม่นเฮ็ดคลิปแทบบ่ได้จ้ะมันร้อนเหี่ยแตกเหี่ยแตน โอ้ย ตัวส่วนครึมๆล่ะ ตัวโตยังหวานเนาะ
บ่ทันอิ่มอยู่แต่เค็ดแขว กินบ่ได้ลูก มันจี้แขว แม่ก็สิคำสุดท้ายเลยเด้นี่ว่าสิกินเบิดกินบ่เบิดดอก มันต้องไปตำ <laughs> ตำใส่มะเขือเนาะลูกเนาะ
ตำที่ไรแม่ตำบ่
แม่น แม่เค็ดแขวแห้งยำบ่ได้อีกแล้ว แม่บัดดีกล่องเลยเด้
จ้ะเอาก็ยืนมึงกันก่อน
จ้า อย่าอีกอยู่
ว่ามันเพิ่นสิลุก <laughs> เป็นนี้เลยว่าซั่น
แต่มันเข็ดแขวแห้งไหมลูก
จ้ะจ้าคลิปนี้นี่ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องจ้า
แม่กับน้องเนย <laughs> ทั้งน้องฟางความมาจ้าเพื่อนทุกคน
จากคลิปนี้ก็มากดไลค์ถูกใจกดแชร์จ้า
ขอบคุณนะจ้า
ไป จ้ะคำใหญ่ๆ
เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กับน้องเนยแล้วก็น้องฟางด้วยบอกมันสุดด้วย <laughs> โอ้ย
ค่ะ
บ่อิ่มแต่เค็ดแขว สิไปหาสอนเบิ่งหวกอยู่จ้าเชื่อได้มาออม
หันซ่องนี้ไม่ยึดนะก็จะเป็นนางเอกของซ่องแม่ก็จะเป็นพระเอกจ้ะน้องฟ้ามันยึด
น้องฟางกัน น้องฟางเป็นหยังเนาะคุณหวัดดีจ้าใกล้ๆมัน
แล้วนางเอกขนาดแล้วเนาะ
<laughs> บ่ได้เอาจ้า <laughs> เจ้ามาขายเห็ด
ขายถึงทีไหมเนาะ
แม่น
ดีเลยนะ เป็นขายดีบ่
มันได้หลายพร้อม
เพราะมันเป็นขายดี อันขายเฮ็ดอันบ่มีแม่แห้งก็เขาเรียก
โอ้ย มีคนขาวจ้ะ
โอ้เดี๋ยวเฮ็ดคลิปนั่นบ่
จ้ะ
โอ้พอได้ซื้อ <laughs> บ่ไหวบ่แม่
แม่เค็ดแขวแต่แม่บ่อิ่ม
นี่ก็เริ่มแล้วจ้ะ
แม่สิต้องตำซะก่อนตำสดกินเอาสดกินเอา ต้องฟัง
สมแห้งคักจ้ะ ตานี่หวานเลย
โอ้
ตานี่ กระพริบกระพริบ
โอ้เขียวไม่ดีเนาะ
ดียัง
เขียวแม่ยำสิ
แบบเสียวบ่
กินเขาได้บ่นี่มื้อนี้
ต้องกินน้ำ
แต่ว่าแซ่บหลาย
ของน้ำซะเนาะมื้อนี้ มันมาของไทยหมูนะ
โอ้แน่ๆจ้า แม่เค็ดแขวแล้ว
บ่ไหวแล้วแม่
แม่บ่ไหว
จากคำสุดท้าย
บ่อิ่มแต่กินบ่ได้
น้องม่วงก่อนแม่จ้ะ ลอยมีกินน้ำจนได้จ้ะ จากคำสุดท้าย โอ้
<laughs> ค่ะนี่ก็มีนะบอกจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมแล้วก็มาเห็นให้สวัสดีจ้า <laughs> ปิดกล้องได้แล้ว จักสิเฮ็ดอีหยังเนาะลูก
คอมเมนต์ <coughs> คอมเมนต์ว่าซั่นแม่ คอมเมนต์ด้านล่างเลยจ้ะแสดงความเห็นได้เลยจ้ะว่าอยากให้เฮ็ดเมนูหยังจ้ะ อันบ่ให้ได้น้อยก็สิเฮ็ดจ้ะ
จ้ะ
แนวอีสานบ้านเฮา จ้ะคลิปนี้ก็พอสมควรละจ้ะแม่ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เด้อจ้า
สวัสดีจ้าเฮ็ดที่สาม
เจอกันหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
ขายอย่างเนาะ มันเข็ดแขว
จ้าคลิปนี้มีความผิดพลาดเรื่องขออภัยไว้นะตรงนี้จ้าเจอกันคลิปหน้าจ้ารอส้มวางในเจ็ดคลิปอย่างลงบ๊ายบายจ้า